อันนี้ติดตั้งแอปนะคะ เอ ไอ สองห้าแปด นะคะ การติดตั้งกล้องนะคะเราเตอร์ Wi-Fi โทรศัพท์มือถือและกล้องต้องอยู่ใกล้กันนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วเราสามารถย้ายไปติดที่อื่นได้เลยในภายในบ้านเราที่เป็นสัญญาณ Wi-Fi ของเรานะคะ เสียบปลั๊กกล้องทีละตัวนะคะ ย้ำนะคะ เสียบปลั๊กกล้องทีละตัวติดตั้งทีละตัวนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ในการติดตั้งอย่างแรกเลยคือลูกค้าต้องเชื่อม Wi-Fi บ้านของลูกค้าก่อนนะคะ
เอาไปไว้ในห้องแก้ไขค่ะ พี่เดินเข้าแล้ว
ที่เป็น Wi-Fi นะคะ
ก็พิมพ์ว่าห้าจุดสาม
อ่าสองจุดสี่จี นะคะ หรือ Wi-Fi อันไหนก็ได้ที่ไม่ขึ้น ห้าจี อย่าเชื่อม ห้าจี เด็ดขาดนะคะ ถ้าไม่งั้นนะคะ กลัวผิดพลาดประการใดให้ยกเลิก Wi-Fi ห้าจี ออกจากโทรศัพท์แล้วเชื่อมต่อเลยนะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านของเรานะคะ ยกเลิก Wi-Fi ห้าจี ออกเลย แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดแอปเลยนะคะ เวลาเชื่อม Wi-Fi บ้านเสร็จแล้วไปที่ดาวน์โหลดแอปนะคะ แอปไปที่ Play Store หรือ App Store นะคะ แอปที่ชื่อว่า เอ ไอ นะคะ สองห้าแปด นะคะ อ่า ผิด
เชื่อมต่อกล้องก่อนค่ะ
สักครู่นะคะ เอาใหม่เนาะ เอ ไอ สองห้าแปดนี่นะคะเจอแล้วนะคะ
ปกติดูได้ไหมคะ
แอป เอ ไอ สองห้าแปด แต่ทางร้านนะคะ แต่ทางร้านนะคะ ของทางร้านดาวน์โหลดมาเสร็จแล้ว อ่า กดเปิดเลยค่ะ กดเปิดนะคะ
พิมพ์
กด อ่า ยอมรับ กดอนุญาตนะคะ อย่ากดปฏิเสธหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ
พิมพ์เราเตอร์สองแก้ไข
ถ้ามาถึงหน้านี้นะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ อย่ากรอกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ห้ามกรอกนะคะ ย้ำว่าห้ามกรอกนะคะ ให้กดไลน์ด้านล่างค่ะ กดไลน์แล้วนะคะ ลูกค้ากดอนุญาตค่ะ กดอนุญาตยอมรับทุกอย่างเลยนะคะ อย่ากดปฏิเสธนะคะ มาถึงหน้านี้นะคะ กดบวกตรงนี้ค่ะ กดบวกเพิ่มเข้าไปนะคะ
ถ้าเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ก็ดูไม่ได้อยู่แล้วค่ะพี่ต้องรีเซ็ตแล้วเชื่อมต่อใหม่ค่ะ
แล้วก็กดยืนยันตกลงยอมรับแล้วก็อนุญาตค่ะ ทุกอย่างนะคะ แล้วก็มาถึงหน้านี้เลือกบรรทัดแรกค่ะ การเชื่อมต่อแบบ เอ พี ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ กดคำว่าเชื่อมต่อ Hotspot ค่ะ
เอาไปไว้ในห้องแก้ไข
มันจะเด้งมาหน้า Wi-Fi ของเราอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เรานะคะ เชื่อมต่ออ่า Wi-Fi ของโทรศัพท์ ไอ Wi-Fi ของกล้องนะคะ ที่ขึ้นต้นว่า ไอ พี ไอ พี ซี นะคะ ถ้าของใครเด้งไปหน้าอื่น ให้ย้อนกลับมาที่หน้าตั้งค่าเลือก Wi-Fi ของตัวกล้องนะคะ เนี่ยค่ะ เชื่อมเลยนะคะ
พอรีเซ็ตแล้วก็ต้องเชื่อมต่อ
ต่อเนี่ยค่ะบางครั้งเขาจะถามรหัสกล้องนะคะ เราก็ใส่หนึ่งแปดตัวค่ะ หก เจ็ด แปด นะคะ หนึ่งแปดตัวนะคะ กรอกรหัสผ่าน หนึ่งแปดตัวนะคะใส่หนึ่งแปดตัวขึ้นไปแล้วก็กดคำว่าเชื่อมต่อนะคะ ของบางคนก็ไม่ถามนะคะ ถ้าเชื่อม Wi-Fi กล้องแล้วของบางคนก็ไม่ถามนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะว่าทำไมของแอดมินถามนะคะ บางครั้งไม่ถามนะคะ บางครั้งก็ถาม ถ้าเชื่อมต่อแล้วรอนะคะ นับหนึ่งถึงสิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ด้านบนยังไม่ต้องไปสนใจนะคะ รอให้เขาเชื่อมก่อนแล้วขึ้น Wi-Fi ก่อนแล้วกด แล้วกดไปหน้าที่เราดาวน์โหลดแอปเลยนะคะ อ่าเราแอปเมื่อกี้ เอ ไอ นะคะ กดไปหน้าที่เราดาวน์โหลดแอปเลย ถ้าขึ้นหัวข้างบนก็กดหัวข้างบน ถ้าไม่ขึ้นหัวข้างบนก็กลับไปหน้าที่เราดาวน์โหลดแอปเลยนะคะ ที่ขึ้นต้นว่า เอ ไอ สองห้าแปด ค่ะ อันนี้นะคะถามแบบนี้ให้เชื่อม Wi-Fi นะคะ ที่เป็น สองจุดสี่ จี ของบ้านเราแล้วใส่รหัสผ่านค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ ลูกค้า อย่าใส่รหัสผ่านผิดนะคะ ถ้าใส่รหัสผ่านผิดไม่สามารถติดตั้งกล้องได้เด็ดขาดนะคะ กดต่อไปค่ะ ถ้าถึงหน้านี้แล้วรอ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ
无线设置中，请等待。
นานเกินไป
รอ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ
ใส่เลขหนึ่งแปดตัว ไม่ได้
รอสักครู่นะคะ
无线连接成功。
เรียบร้อยค่ะ ถ้าบ้านเราก็กดบ้านนะคะ ถ้าที่ไหนเราก็กดตามชื่อที่เราอยากตั้งนะคะ นี่ค่ะ ของทางร้านติดทางบ้านนะคะ กดเรียบร้อยแล้วกดเพิ่มอุป เพิ่มอุปกรณ์ไปยังรายการค่ะ กดด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นที่สัญญาณเน็ตนะคะ รอสักครู่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กดตรงกลางตรงเพเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถติดตั้งกล้องแล้วสามารถใช้งานได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ